เฮ้ย
มา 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 มานี่ คน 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 ใส่น้ำ
อ๋อ ใส่ข้าวคั่ว ใส่เลยปะ
ครับ ใส่เลยครับ ใส่เลย มันจะได้เข้ากันเลยครับเนี่ย
ใส่หมดเลยปะ
ครับ
น้ำเราใส่ไปเรื่อย
ใส่เยอะไหม
มันยังหอมอยู่ หมดไหนมันสุก
ใส่เยอะเลยเหรอ
ไม่ ไม่ ไม่
ให้แซ่บนะ
เดี๋ยวผมกะให้ เดี๋ยวผมกะให้
ฮะ
แกเทลงมาเลย เดี๋ยวผมบอกให้
ข้าวเหนียวมาตุ้ยหรือเปล่าเนี่ย
หอมผักชีแท้นอ เตรียมได้เลยครับผม
กะมักกะเม็นขนาดไหน
อ้าว หยอดอีก
บ่แซ่บ บ่ต้อง
เหนียวละ เหนียวละ
บ่ต้องเอิ้น
ผมให้ด่าผมเลยนะ
กุ๊กนะ
ผมให้ด่าเลย
กุ๊ก กุ๊ก
ผมให้ด่าเลย ผมให้ด่าเลย
ให้มันสุกกว่านี้หน่อยไม่ดีเด้อ
เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าพึ่งดิ
ฮะ
มันไอ้
ไปถึงเด้อ
เออ เออ เข้าไปเลย
นี่สูตรนะครับ ไอ้การลาบปลา ปลาอะไรนะ ปลากาย
ครับ
นะครับ ลาบปลากาย ลาบเหนียว
เอาเปลี่ยนกะไปได้
ถ้าไม่เหนียว ไม่ต้อง บ่ต้องเอิ้นไอ้กุ๊ก กุ๊ก กุ๊ก กุ๊ก
แล้วเหนียวแล้วจะกินยังไง เหมือนแตงเม
เอ้ย
ไม่ มันเหนียวอร่อยนะ เอาหยอดมา ตะหมู
ข้าวเหนียว
ค่อยๆ ไหลไปเลย
ป๊าด เหนียวคักเนี่ย นี่แหละคือลาบเหนียวพี่น้อง
ครับ ของแท้
ป๊าด ข้าวเหนียวมาตุ้ยนี่
มา
เนี่ย
นั่นละหมงมันแซ่บนะ
มันต้องไปทอดก่อนเปล่า
ไม่ ที่ผมบอกไงว่า ถ้าทำให้ลูกกินอ่ะ เอาไปอุ่นอ่ะ ใส่หม้อน่ะ มันจะมีน้ำออกมา ไม่ต้องมาใส่น้ำนะ หรือว่าหยอดสักหน่อยก็ได้ มันจะเป็นน้ำออกมาให้กินน่าอร่อยมากเลยอ่ะ
ก็สุก
แม่นบ่ นี่สุก สุกแล้วแม่นบ่นี่
นี่เดี๋ยวสุก
ใส่มะนาววะ
ใช่ไหม
ใส่มะนาววะ
ให้มันได้ที่ก่อนนะ
ครับ
ไอ้ถุงอ่ะ มันจะได้อิ่มทีเดียว
โอ้ย มันจะยังสด
โอ้ย มื้ออื่นเช้านี่กล้ามขึ้นคักๆ นี่ ฮะ ข่อยคือปวดแขนแท้ว่าแต่ว่า เออ
น้ำปลาลงมาคราวนี้น้ำปลา ว้าย มาไหลแล้ว
น้ำปลาลงนะครับ พอ พอ เครื่องปรุง
พอแล้ว พอ พอ คราวนี้ไม่ต้อง มันจะเค็ม นะ
โอ้ คักขนาดเลย ลาบเหนียว นะ โอ้ ซิม ซิม ซิม
อ่ะ ซิมมาดู
เอา
แดงโพด มันแดงโพด
เหงื่อแตก เหงื่อแตก ก็จะได้กินมา โอ้
มันแดงโพด
พนักงานถ่ากินอยู่นะ สับลาบอยู่
ได้กันไหม
ฮะ
ได้กันนะ
ไม่ มันแดงโพด
แดงไง
เนื้อมันแดงโพด
อ๋อ
เนื้อมันแดงโพด